ของขาด เฮ้ย ขาดของเหรอ ไม่มีตัวใช้ฟาร์มละสิ ต้องนี่เลย เว็บไซต์ Bew PaKorn เว็บไซต์ Bew PaKorn เป็นเว็บไซต์ขายสินค้าใน Roblox มีให้เลือกซื้อมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครใน Toilet Tower Defense Pet Simulator ไม่ว่าจะเป็นตัวละครต่างๆ rare ๆหายากๆใน Toilet หรือจะเป็นตัวละครหายากๆใน Pet Simulator ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ มาลองใช้ดูสิ เว็บไซต์ Bew PaKorn แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่ผมเนี่ยตั้งใจว่าจะลองไปเทรดดูนะ เพราะว่ามีคนก็คือว่าตั้งแต่ผมลงคลิป Toilet Tower Defense เนี่ยก็มีคนคอมเมนต์มาว่าพี่ครับพี่เทรดอะไรมาแบบไหนอะไรมายังไงนะ เห็นพี่มีของอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนาะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะลองไปเทรดของให้ทุกคนดูนั่นเองนะว่าผมเทรดอะไรมั่วๆอะไรยังไงนะแต่ว่าผมคงไม่ได้เทรดมั่วๆหรอกนะในคลิปนี้เพราะว่าผมเนี่ยมีทางด้านของ
Okay.
Corrupted Camera Man นะแล้วก็เป็นทางด้านของ Chef ที วี Man นะก็เดี๋ยวจะลองไปเทรดดูนะ โอเคนะก็มาดูกันว่าผมเนี่ยจะเทรดได้ของดีแค่ไหนแต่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 ในคลิปที่แล้วผมได้พิมพ์ไปว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวคลิปถัดๆไปที่ลงเกี่ยวกับ Tower Defense เนี่ยหรือว่า Toilet Tower Defense เนี่ยจะเอาตัวมาแจกนะซึ่งในคลิปนี้สำหรับคนไหนที่มาเม้นเป็นคนแรกเนี่ยก็จะแจกไปทางด้านของตัว Turkey Speaker Man ระดับ Legend เลยนั่นเองนะก็สำหรับคนไหนที่มาเม้นคนแรกให้แคปภาพแล้วก็เอาไปคอมเมนต์ในเพจผมนะเอาไปแบบทักมาในเพจผมเนาะก็ถ้าถ้าทักมาในเพจผมเดี๋ยวผมจะให้ทางด้านของตัวนี้นะโอเคจะเป็นประมาณนี้นะสำหรับคนไหนที่มาคอมเมนต์เป็นคนแรกเท่านั้นนะก็คลิปหน้าๆเดี๋ยวจะมาแจกอีกถ้าคนไหนมาคอมเมนต์เป็นคลิปคนแรกๆอีกนะเดี๋ยวก็จะแจกอีกเหมือนเดิมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยกดไลค์กดแชร์
Okay.
Subscribe ด้วยนะแล้วถ้ากดไลค์เยอะๆคลิปต่อไปอาจจะแจกเป็นสองตัวแทนอะไรประมาณนี้เนาะดูกันเยอะๆเนี่ยฝากแชร์กันเยอะๆด้วยนะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ย กดไลค์ให้ด้วยนะเพื่อนๆกดไลค์กันเยอะๆด้วยโอเคไป โอเคครับตอนนี้ก็ได้เข้ามาในเซิร์ฟเทรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ตั้งใจไว้ว่าจะเอาทางด้านของ Corrupted มาปล่อยกับเชฟมาปล่อยดูนะว่าจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวคนนี้เทรดมาเทรดมาจะเอาอะไรเหรอคนนี้ เพราะว่าผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะก็เดี๋ยวดูกันเลยแล้วกันว่าเขาจะเอาอะไร ซึ่งตัวที่ผมมีก็ไม่ค่อยเยอะนะ Peace Unit เอ่อถ้าให้ฟรีเนี่ยขออนุญาต ยังก่อนนะทุกคนนะขออนุญาตยังก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเรามาพิมพ์สิ่งที่เราจะเทรดกันแล้วกันนะผมก็จะเป็นทางด้านของ trading เอ่อ corrupted เขียนยังไงวะโอเคนะ corrupted camera man แล้วก็เป็นทางด้านของ chef นะเพื่อนๆนะ chef ที วี Man นะ for good offer นั่นเองนะ หรือว่าจะเอาไปแลกสิ่งที่มันดีหน่อยนะเพื่อนๆนะอ่ะแลกกับอะไรก็ได้นะ
Okay.
แต่ขอให้มันคุ้มๆนะ นี่ประมาณนี้ไหนเรามารอดูกันว่าคนที่จะมาเสนอให้เราเนี่ยจะดีหรือคุ้มยังไง ไหน ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่ามันจะดีหรือคุ้มยังไงนะ ผมอยากจะรู้เหมือนกันนะเพื่อนๆนะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเรารอคนเทรดเรามานะ เราก็จะทำการพิมพ์ไปเรื่อยๆนะ รอคนเทรดมา โอเค มีคนเทรดมาแล้วหนึ่งคน อ้าว อ่ามีคนเทรดมาอีกละ อ่ะ ไหน ขอดูหน่อยสิ Engineer ยู ที ซี อัปเกรด Titan Camera ไอ้ Speaker สิ แล้วก็ Titan Cinema โอ้ แล้วก็ Scientist สองตัว Titan Cinema Man ใคร Titan Cameraman โอ้ลิ้นพันสองตัว แล้วก็ Pumpkin Farm for อ่ะ เขาจะแลกกับอะไร เพราะว่าผมพิมพ์ไปสองตัวนะ เขาจะแลกกับอะไรอะ you offer อืม ถ้าให้เชฟเขาสนใจไหม ถ้าให้เชฟเขาสนใจไหมล่ะแค่เนี้ย ผมไม่มั่นใจนะ เพราะว่าผมตั้งใจ คือผมตั้งใจเอามาปล่อยแค่ แค่ แค่สองตัวนะ ผมเลยไม่รู้ว่าจะไปปล่อยตัวอะไรอีกนะ ตั้งใจมาปล่อยแค่ Corrupted Camera นะ แล้วก็ทางด้านของเชฟนะ ไม่มีคนถามว่าตัวจริงไหม เออใช่ครับ ใช่ครับ โอเค มีคนมาถามนะว่าใช่ตัวจริงไหมนะ ก็ตอบไปเลยว่าใช่ครับนั่นเองนะ กันแบบว่าเดี๋ยวแบบว่าโดนบอกมั่ว โอเค ไหนเรามารอดูกันว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะ ก็คือยังไม่มีใครเทรดมาเลยนั่นเองนะ เออ อันนี้ อัน อัน อันนี้ อันนี้กำลังแบบกำลังงงนะว่าหรือว่า Corrupted Camera Man เนี่ยมันคนเขาไม่ค่อยอยากได้เหรอ ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะ อ่ะ ยังไม่มีใครเทรดมา โอเคครับ ตอนนี้มีคนเทรดมาแล้ว อ่ะ ให้ทางด้านของอัปเกรด Titan Cinema Man นะ for Chef and Ad นะ ก็เอาเชฟไปแลกกับ Godly เหรอ แล้วก็แอดด้วย ตัวอะไรดี เอ่อ ประมาณนี้เขาโอเคไหม ประมาณนี้เขาโอเคไหมอ่ะ ไม่โอเคเราก็ไม่เอานะ ไปต่อแล้วกัน เพราะว่าสำหรับตัว Godly เนี่ยผมไม่ได้ค่อยไม่ค่อยอยากได้ขนาดนั้นเนาะ สิ่งที่ผมอยากได้จริงๆอ่ะคือ จริงๆอ่ะแอบลุ้นตัว Spider นะ แต่ผมคิดว่ามันยากนะ Spider ที่จะมาเจอคนมีเนี่ย ในเซิร์ฟแบบนี้มันมันมันก็มีโอกาสเจอนะ แต่ว่าเวลาผมเข้าเซิร์ฟเทรดมาผมไม่ค่อยเจอคนมี Spider เท่าไหร่เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูคนนี้กันอ้าวโอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนเซิร์ฟเทรดเนาะ เพราะว่าเซิร์ฟเทรดเมื่อกี้ไม่มีคนแบบว่ามาแบบว่ามาซื้อหรือว่ามาแลกกับเราเลย เราก็เลยทำการเปลี่ยนเซิร์ฟเทรดแล้วกัน มารอดูกันว่าเซิร์ฟเทรดเซิร์ฟเนี่ยนะยังจะมีใครสนใจอยู่หรือเปล่านะ อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะ ผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจนะเพื่อนๆนะ โอเคมีคนเทรดผมมาแล้วนะ ตอนนี้รอตั้งนานนะ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาสนใจอะไรนะตอนนี้ โอเคเขาให้เป็นทางด้านของ Godly มาแลกกับอะไร Godly แล้วก็ เออโอ้ผมดูทรงเขาน่าจะอยากได้เป็นทางด้านของเป็นทางด้านของ Corrupted นะ แต่ผมว่ายังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ มีลายเซ็นด้วยแต่แบบ อืมมันก็ มันก็ไม่ค่อยอยากได้เนาะ คนมีตัวนี้ตั้ง สี่หมื่นห้าพัน นะไซกอลลี่ อืม อ่าขอผ่านขอผ่านไม่เอาไม่เอา ผมไม่ได้อยากได้ตัวที่มีลายเซ็นขนาดนั้นนะโอเคผมได้เข้ามาในเซิร์ฟเทรดแล้วมาหาลองเทรดดูนะไม่มั่นใจจะเจอหรือเปล่าในรอบนี้นะก็ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจหรืออะไรยังไงก็อาจจะดีเนาะคือตั้งแต่ผม อัดคลิปมานี่คือผมเทรดไม่ได้นะคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่ได้อัดคลิปเนี่ยผมเทรดได้ตั้งหลายรอบนะพอมาอัดคลิปปุ๊บเทรดไม่ออกเลยหรือมันเป็นเพราะว่าแบบว่าคนที่มาเทรดด้วยกลัวกล้องหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะเทรดไม่ได้เลยนะโอเคเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะมีใครมาเม้นเราหรือเปล่าหรือว่ามาแบบว่ากดเทรดมาหาผมหรือเปล่านะก็ตอนนี้โอเคมีคนเทรดมาแล้วหนึ่งคนไหน ขอ เอ่อ ไม่ค่อยโอเคเลยอ่ะเพื่อน อ้าวเทรดได้เหรอเอาจริงดิ อ๋อ เอาขอเอาเหรออ่ะเอาก็เอาเอาขอขอบคุณครับขอบคุณเอาเหรอเขาเอาด้วยเหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะเอานะ โอเคถ้าเขาเอาผมก็ผมก็โอเคอ่ะเอาได้ ไหนเรามาดูคนนี้กันให้แดงมาสองตัว แลกกับอะไร แดงมาสองตัวนี้แลกกับอะไรนะ เออผมไม่รู้นะแลกกับเตอร์กี้มาเตอร์กี้สองตัว <laughs> ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจะแลกกับอะไรเนาะอ่ะคนนี้เทรดมาไหนเรามารอดูกันโอ้เชฟอ่ะเชฟฟอร์ แลกกับอะไรอ่ะเอาเชฟแลกกับอะไรอ่ะผมก็มีเชฟเหมือนกันนะ แดงอ่ะแดงแดงสามตัวไหม ผมไม่รู้มันคุ้มหรือเปล่านะ เทรดไปก่อน อันนี้อันนี้ลองดูนะ add อ่า add เพิ่มเหรอ add เพิ่มเหรอ อ่ะอันนี้อีกสองตัว เอาไหมหรือว่ายังไม่โอเคอีกอ่ะ add add ให้อ่ะ add ให้ เอ่อ add ให้ เอ่อตัวตะกี้อ่ะเอามาให้หมดเลยอ่ะอ่ะเอาแบบเอาแบบเขาวินไปเลย แต่แต่เขาน่าจะไม่ค่อยอยากได้นะ for good offer อะไรอีกอ่ะ อ่าสี่ตัวสี่ตัวเอามีอะไรอีกอ่ะ medic หนึ่งตัวอ่ะ อะไรอีกอ่ะตัวนี้อีก อ่ะอีกนี่ อ่าตัวนี้อีกสองตัวอ่ะ พอใจเปล่า <laughs> รู้สึกว่าให้เยอะแล้วนะรู้สึกว่าให้เยอะเกินไปด้วยนะตอนนี้อืม ผมก็ไม่ no try โอเคไม่เป็นไรเราก็หาคนใหม่นะเอ้ยคนนี้ Trace Spider ที วี ไหนอยากจะรู้จริงๆเลยว่า เฟี้ยวแค่ไหนกันเชียวนะ Spider ที วี นะ โอเคสนใจไหม แลกกันเลย Corrupted กับ Spider ที วี โอเคโดน cancel นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้เนี่ยผมเห็นมาว่าตอนนี้เนี่ยราคาของ Corrupted เนี่ยก็คือถ้าราคา value มันสูงกว่าเนี่ยก็ต้องรอดูนะว่าราคาจะเพิ่มหรือเปล่านะอันนี้อันนี้ผมขอยังอนุญาตยังไม่ฟันธงนะเพราะว่าเห็นว่าตัวเนี่ยมันยังหาได้อยู่ในตู้ Exclusive นะ แต่ว่าตัวทางด้านของตัว Corrupted Cameraman เนี่ยมันหาไม่ได้แล้วนั่นเองนะไหนเรามารอดูกันว่าผมเนี่ย จะมีใครเทรดมาหรือเปล่านะโอ้มีคนเทรดมาแล้วไหน โอ้ไอหน้ารอ ว่าไง ขอดูข้อเสนอหน่อยของไอ้หน้าหล่อนะ อ่า I offer chef เอ้ย chef อ่า โอเค ไหนขอดูหน่อย อืม แดงกี่ตัว แดงแปดเหรอ เชฟแลกกับแดงแปดเหรอ อืม ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ อ่า เดี๋ยวขอดูก่อนละกันว่าโอเคแค่ไหนนะเพื่อนๆนะ ขอเวลาเช็คก่อนนะ แต่ผมรู้สึกว่า อืม ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ เอ่อ no ที วาย ดีกว่านะ ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ ผมเข้าใจนะว่าว่าเขาให้มาหมดทุกอย่างเลย แต่ว่ามันไม่ค่อยคุ้มผมเท่าไหร่นะ ถ้ามันเป็นแบบว่าตัวที่แบบว่าโอเคโอเค ก็อาจจะดีกว่านี้ ตัวมันไม่ค่อยโอเคนะเพื่อนๆนะ ต้องขออภัยด้วยสำหรับเจ้าของคนนี้ อ่ะ ผมก็ ถือว่าผมก็ไม่ได้อยากจะกดราคาเขานะ แต่ว่ามันมีแค่นี้จริงๆ อ่ะ เรามาดูกันต่อเลยดีกว่าว่ามีใครจะเทรดไหมผมว่าจะเอาอีกหนึ่งคนคนสุดท้ายนะ ซึ่งในคลิปนี้บอกตรงๆเลยว่ายังเทรดไม่ได้เลยนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าผมเทรดแย่เองหรือว่าเทรดไม่เก่งเองนะ ก็เลยทำให้แบบว่ายังเทรดไม่ได้เลยนั่นเองนะ อืม จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะ เอาอีกสักคนหนึ่งเป็นคนสุดท้ายนะ ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะแบบว่ามีใครสักคนที่ได้เทรดหรือเปล่า จริงๆก็อยากจะว่าอยากจะเทรดให้ได้สักหนึ่งคนก่อนปิดคลิปนะ แต่แบบมันยากเกินไปเนาะ โอเคนะ ตอนนี้มีคนรับเทรดนะ โอ้ pumpkin เหรอ แลกกับตัวนี้ไหมอ่ะ แลกแลกแลกโอเคอุ้ย ตอนนี้ผมได้ตัวฟาร์มมาสองตัวนะ เอ้ย มีคนเคยถามผมนะว่าพี่หาตัวฟาร์มจากไหนก็ประมาณนี้แหละ มันอาจจะไม่ได้คุ้มมากนะ แต่ว่าถ้าเราอยากได้เราก็แลกเนาะ โอเค ก็คลิปนี้จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเนี่ย กดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวอย่าลืมนะสำหรับคนไหนที่มาดูคนแรกนะ อย่าลืมไป อ่า ไป ไปทักหาผมในเพจด้วยนะ เดี๋ยวผมจะแจกทางด้านของตัว Turkey Speaker Man ตัวระดับ Legend ตัวนี้นั่นเอง แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวแจกตัวอะไรอีก เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าเกิดว่าอยากให้แจกมากกว่าหนึ่งตัวมากกว่าหนึ่งคน สามารถคอมเมนต์บอกได้ อาจจะแจกเป็นสองคนแทนอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปละ บาย